สวัสดีค่ะ KT.VISA นะคะ 안녕하세요 여러분 KT.VISA입니다 ค่ะวันนี้นะคะก็จะมาแจ้งเรื่องในการทำวีซ่าแต่งงานนะคะ ว่ามีขั้นตอนอะไรบ้างยังไงนะคะ แต่เราก็ต้องเตรียมตัวยังไงบ้างนะคะ ก็คือในการขั้นตอนแรกนะคะ ถ้าลูกค้าสนใจที่จะเลือกใช้บริการกับทาง KT.VISA นะคะ ก็ทำการชำระค่าบริการเข้ามาก่อนนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทางล่ามอะค่ะก็จะชี้แจงเรื่องเอกสารของฝ่ายชายนะคะ ว่าต้องเตรียมตัวอะไรบ้าง แล้วก็เตรียมเอกสารอย่างไรบ้างนะคะ เพราะว่าเอกสารของฝ่ายชายมีเอกสารกรอกค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็เอกสารฝ่ายหญิงนะคะ ทางบริษัททีมงาน KT.VISA ก็จะช่วยจัดเตรียมให้นะคะ ไม่ว่าจะไปรับรองเอกสารนะคะ แล้วก็ขอใบรับรองประวัติพักนะคะ และก็ใบกรมตำรวจนะคะ และก็ไปรับรองเอกสารอื่นๆด้วยนะคะ แล้วก็ทั้งนี้นะคะทางเราก็จะช่วยจัดเตรียมเอกสารทุกอย่างเลย และก็กรอกเอกสารให้ให้ครบนะคะ แล้วก็พาไปยื่นที่สถานทูตด้วยกันนะคะ ทั้งนี้นะคะรอผลวีซ่าแต่งงานจะรอผลอยู่ที่ประมาณ สี่ เดือนนะคะ แล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ได้เตรียมเรื่องเรียนภาษา หรือว่าสอบ TOPIK นะคะ แนะนำอยากให้เรียนภาษาและก็นำไปสอบกันนะคะ และก็ถ้าผลสอบออกมาแล้วเราก็สามารถยื่นเพิ่มเติมได้เช่นกันนะคะ แล้วก็ค่าบริการของเรานะคะจะอยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ท่านใดอยากต้องการอยากยื่นวีซ่านะคะ ก็ทักเข้ามาสอบถามเบื้องต้นกับทาง KT.VISA ได้เลยนะคะ ทางเราก็ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ และก็มีบริการเรื่องล่ามให้ฟรีด้วยนะคะ ท่านใดที่คุยกับทางสามีไม่เข้าใจนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ทางเราก็จะคุยเบื้องต้นให้เขาทราบก่อนนะคะว่าในบริการของเรามีอะไรให้บ้างนะคะ ท่านใดต้องการอยากยื่นก็ติดต่อมาทาง KT.VISA กันได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ